พระไตรปิฎกฉบับประชาชนเล่มที่14พระสูตรที่4สามคามสูตรสูตรว่าด้วยเหตุการณ์ที่เกิดในหมู่บ้านชื่อสามะ พระผู้มีพระภาคประทับณสามคามแคว้นสักกะ ครั้งนั้นนิครนถนาตบุตรถึงแก่กรรมในกรุงปาวาแล้วไม่นานสาวกก็แตกกันทะเลาะวิวาทกัน พระจุนทะเข้าไปหาพระอานนท์เล่าความให้ฟัง พระอานนท์จึงนำเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคกราบทูลเรื่องราว และแสดงความปรารถนาที่จะเห็นว่าไม่มีการวิวาทเกิดขึ้นในสงฆ์ซึ่งจะเป็นไปเพื่อไม่เป็นประโยชน์ไม่เป็นความสุขแก่ชนเป็นอันมาก พระผู้มีพระภาคจึงตรัสแก่พระอานนท์ทรงแสดงโพธิปักขิยธรรม37ประการ มูลเหตุแห่งการทะเลาะวิวาท6ประการ อธิกรณ์4อย่างวิธีระงับอธิกรณ์7อย่าง และในที่สุด ได้ทรงแสดงธรรมสำหรับผู้อยู่ร่วมกัน6ประการที่เรียกว่าสารานิยธรรม อันเป็นไปเพื่อสงเคราะห์อนุเคราะห์และมีเมตตาต่อกันเพื่อสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน สำหรับความสำคัญแห่งสูตรนี้ได้กล่าวไว้แล้วเรื่องพระจุนทะเถระผู้ปรารถนาดี